วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องดากับแม่อีกแล้ว วันนี้แม่น้องดาก็เสนอเมนูแกงปลาใส่ผักขะแยง เป็นเป็นปลาปลากดหรือเปล่าภาษาไทยนะคะ แต่ว่าภาษาบ้านๆแม่น้องดาเขาจะเรียกว่าไตรกันจอดักออมออมโอบโอบ แกงแบบบ้านๆบ้านนอกเราเด้อ ใส่พริกแล้วนะคะ ตำพริกจะแกง ปลา นะคะเม็ดใหญ่ๆ แล้วก็ตำใส่ยำด้วย จะตักออกไม่ใส่ยำ เผ็ดน่าดูเลย ยำไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ตัก ไปใส่ยำ ค่ะมันเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ เอง ใส่น้ำ แล้วก็ใส่พริก นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ใส่ มะขามเปียก เอาแบบเปรี้ยวๆ เราก็เตรียมของนะคะ หั่นผักไว้ เราก็จะไปใส่ปลานะคะ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะคะ เนี่ยปลาเราจะไปใส่นะคะ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลานะคะ ใส่ปลา ค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ผักนะคะ ใส่ผักนะคะ เราก็จะใส่ผัก แล้วก็จะปิดหม้อนะคะ เราก็คน เราก็คนคนนะคะ ปิด ฝา แป๊บหนึ่งนะคะรอให้มันเดือดก่อน เราก็จะเปิด สวยงามมากเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ ผักแกง ปลาใส่ ผักขะแยงหอม ละมุนมากเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องดากับแม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะ